สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะวันนี้นะคะนุชก็มีรถมารีวิวให้รับชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับอีกหนึ่งคันเลยที่ขึ้นชื่อความถึกและทนนะคะ เข้ามาแล้วนะคะโฉมปี 2016 นะคะคันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะราคาอยู่ที่ 300,000นะคะ49,000 บาท ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 120,000 กิโลเท่านั้นนะคะได้เป็นรถเดิมโรงงานนะคะการันตีในเรื่องของโครงสร้างนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะและที่สำคัญเลย ไมล์เดิมไมล์แท้โรงงานนะคันนี้นะคะลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะบอกเลยว่าจัดยอดได้เต็มนะคะออกคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายในวันออกรถเพิ่มเติมแน่นอนนะคะได้มาในส่วนของบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยถือนำรถกลับบ้านใช้งานได้เลยนะคะใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะหรือว่ามองหารถรุ่นนี้สเปคนี้อยู่นะคะห้ามพลาดเลยกับคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอย่างที่แจ้งเลยได้เป็นโฉมปี 2016 นะซึ่งคันนี้นะคะก็นะคะค่อนข้างขายดีเลยนะค่อนข้างขายดีสำหรับบริษัทเรานะคะซึ่งในส่วนของ Toyota Altis เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะว่าขายดีอันดับหนึ่งนะคะแต่ว่าจะมีในส่วนของโฉมก่อน โฉม Minor Change นะคะที่ขายดีแต่ว่าวันนี้นะคะก็มีโฉมก่อน Minor Change เข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็กำลังมองหารุ่นนี้กันอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นกระจังหน้านะคะสีโครเมียมนะคะเป็นกระจังหน้า 3 ชั้นแบบนี้สภาพเดิมโรงงานนะคะในส่วนของตัวโคมไฟนะคะเป็นโคมไฟเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะไฟ multi-reflector โคมไฟใส่กิ้งสภาพเดิมโรงงาน รอยเหลี่ยมนะคะคันนี้คมชัดเดิมโรงงานเลยนะคะไม่เคยมีร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมรอบคันเลยนะคะคันนี้ และต่อมานะคะในส่วนของตัวแม็กนะคะคันนี้ก็ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะแม็กคันนี้ขอบ 16 นะคะได้ยางตัวนี้นะคะยางปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะดอกยางเนี่ยบอกเลยว่ายังหนาแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนะคะใช้งานได้ยาวเลยนะคะภายในซุ้มล้อคันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของฝุ่นเล็กๆน้อยๆเกาะนะคะตามอายุการใช้งานนะคะคันนี้เพิ่งรับเข้ามานะคะอาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆที่ต้องเก็บงานเพิ่มเติมนะแต่นุชมารีวิวให้เห็นก่อนนะคะว่าสภาพเนี่ยก่อนรับเข้ามาบริษัทเพชรยนต์เนี่ยสภาพเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะต่อมาเลยนะคะคันนี้ได้เป็นกระจกมองข้างนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยนะไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้แล้วนะคะกระจกด้านหน้ารถเป็นกระจกเดิมโรงงานเลยนะคะติดฟิล์มมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะคะสีด้านข้างเรียบเนียนนะคะคันนี้สีด้านข้างเรียบเนียนเดิมโรงงานเลยนะคะอาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะคะตามอายุการใช้งานของตัวรถมือสองนั่นเองเนาะแต่ลูกค้ารับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างได้เลยนะคะของเรานะคะเปิดนะคะทำการมาแล้ว 23 ปี นะคะเปิดขายรถมาแล้ว 23 ปีไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะเป็นรถมือ 2 ที่คัดเกรดแล้วทุกคันนะคะมือเปิดคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมสีโครเมียมตัดแบบนี้ด้วย กระจกรอบคันค่ะได้เป็นกระจกเดิมโรงงานโตโยต้านะคะมาพร้อมในส่วนของสัญญาณติดตั้งกันขโมยให้แล้วเดิมโรงงานคิ้วกันสาดนะคะติดตั้งมาให้แล้วทั้ง4บานคันนี้อ่ะ ภายในตัวรถนะคะตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะได้เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานมาใช้งานนะคะคันนี้สภาพภายในตัวรถถือว่าเอียบมากนะคะลูกค้าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลค่อนข้างดีนะคะไม่มีริ้วรอยการใช้งานหนักมาเลยนะคะถือได้เลยว่าคันนี้นะคะเจ้าของเนี่ย ดูแลรักษาดีมากๆนะคันนี้นะคะได้เป็นลูกเล่นเครื่องเสียงค่ะตัวนี้คลาสสิกเดิมโรงงานของเขาเลยนะเดิมๆพลาสติกสีดำแอร์ระบบปรับมือนี่ฮะปรับได้4ระดับนะเกียร์ออโต้นะคะหัวเกียร์สภาพเรียบเนียนนะสวยๆคอนโซลหน้าค่ะไม่มีริ้วรอยการใช้งานหนักนะคะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างรอยน็อตทุกตัวสภาพเดิมเนี่ยไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเป็นน็อตเดิมโรงงานนะคะแผงประตูด้านข้างค่ะคันนี้ได้เป็นสีดำพร้อมสีเบจนะคะสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะน็อตทุกตัวสภาพเดิมรอยเมคอาร์คคมชัดเลยนะคันนี้ในส่วนของตัวแผ่นเพจคันนี้นะคะก็ติดตั้งแล้วก็ยังมีมาให้อยู่แบบนี้เลยวันเดือนปีผลิตตรงเป๊ะนะคะคันนี้ตามสำเนาเล่มรถเลยนะรถของเรามีสำเนาเล่มทุกคันนะคะคันนี้ในส่วนของตัวเสา B นะคะน็อตทุกตัวสภาพเดิมนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยน็อตเดิมๆโรงงานนะคะไม่เคยชนหรือว่าโดนเบียดมาแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวสภาพเดิมนะนี่นะคะภายในตัวรถกว้างขวางน่าใช้งานนะคะคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ 5,000 ถึง 6,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนสบายๆเลยนะคะลูกค้าเป็นรถปี 2016 การันตีโครงสร้างนะคะเป็นโครงสร้างเดิมโรงงานเลยด้านหลังตัวรถนะคะได้มาเป็นที่นะคะในส่วนของตัวนี้นะกว้างขวางนะคะได้เป็นเบาะหนังสภาพเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการถลอกขีดข่วนนะสภาพสวยๆน็อตทุกตัวโครงสร้างรอยเมคอาร์คนะทุกอย่างคมชัดเดิมโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขเลยแผงประตูด้านข้างก็เช่นเดียวกันทั้ง4บานนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานน็อตทุกตัวนะคะสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะนี่ ยังไม่ผ่านการเก็บสีมานะคะสำหรับตัวนี้นะคะมารีวิวให้เห็นก่อนเลยนะเพิ่งรับเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะยังไม่ผ่านการทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะคะวันนี้ก็มารีวิวให้เห็นเลยด้านหลังตัวรถเป็นไฟท้ายเดิมนะคะคันนี้ไฟท้ายเดิมๆนะคะกันชนหลังติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วนะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย2จุดนะคะตาสัญลักษณ์โคราอันติส 1.6G เนี่ยสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเลยนะคะรอยเหลี่ยมคมชัดสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะน่าใช้งานเลยสำหรับปี 2016 คันนี้นะคะถือว่าใหม่อิบมากน่าใช้เลยนะคะกระจกรอบคันเป็นกระจกเดิมนะคะคันนี้คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้แล้วทั้ง4ประตูเลยนะคะแผงประตูด้านข้างนะคะไม่มีริ้วรอยการใช้งานหนักนะน็อตทุกตัวรอยเมคอาร์คนะคะต่างๆสภาพเดิมโรงงานนะคะคันนี้รอยน็อตทุกตัวสภาพเดิมเลย นะภายในตัวรถกว้างขวางค่ะน่าใช้งานมากๆคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะว่านะคะโปรโมชั่นตอนนี้รถปี 2016 ได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ นานๆจะมีหลุดเข้ามานะคะโฉมปี 2016 นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่เนี่ยนะคะรีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะนี่นะคะรอยน็อตทุกตัวเนี่ยสภาพเดิมนะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะที่เปิดปิดกระจกออโต้ central lock เรามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะคันนี้อ่ะ มาต่อในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยพวงมาลัย multifunction ค่ะหุ้มด้วยหนังสภาพสวยเดิมนะคะในของเรือนไมล์เป็นสีฟ้าเดิมโรงงานไมล์ที่เห็น 120,000 นะคะ 4,000 นะคะ418 กิโลไมล์เดิมแท้โรงงาน นี่เลยนะคะในส่วนของตัวลูกเล่นของเขาเนี่ยนะคะพวกเครื่องเสียงนะคะก็เดิมโรงงานทั้งหมดนะคะคันนี้ไม่มีตกแต่งเพิ่มเติมมานะคะสภาพสวยๆแอร์ระบบปรับมือนะคะปรับได้4ระดับแอร์เย็นฉ่ำนะคะหัวเกียร์เรียบเนียนนะคะอย่างที่แจ้งเลยอ่ะคันนี้ให้ 100% เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกอันติสนะคะหรือว่ามองหาอันติสใช้งานนะคะคันนี้อยากแนะนำมากสวยและน่าใช้งานเลยปี 2016 ไมล์แค่ 120,000 เท่านั้นนะคะไมล์แค่ 120,000 มาพร้อมราคาสุดพิเศษ 349,000 บาทค่ะคันนี้ สวยๆนะคะเดี๋ยวนุชพาไปรับชมนะในส่วนของตัวในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างสีทั้งสองฝั่งนะคะในส่วนของตัวนี้ยังไม่ทำการทำสีมานะยังไม่ผ่านการทำสีมาเป็นสีเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ น็อตทุกตัวสภาพเดิมนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขโครงสร้างต่างๆทั้งสองฝั่งน็อตสภาพเดิมนะคะภายในด้านหลังเนี่ยเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเช่นเดียวกันนะคะถาดรองเรามีมาให้แล้วนะคะคันนี้เรามีมาให้แล้วก็ยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือด้านล่างก็มีมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะคะถือว่าครบกันเลยทีเดียวนะคะกับคันนี้อ่ะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีนะลูกค้าที่ออกรถวันนี้นะคะมีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันด้วยนะในส่วนของโปร 90 วันเนี่ยนะคะอาจจะมีนานๆจะมีเข้ามานะวันนี้คันนี้ก็รับในเงื่อนไขนั้นด้วยนะและได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษไปใช้งานผ่อนเดือนละเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะกับอันติสคันนี้สวยๆเลยเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ เรามาต่อกันในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะคันนี้ได้เป็นห้องเครื่องเดิมๆโรงงานเลยนะเป็นเครื่องเดิมๆนะคะ VVTi เดิมแท้โรงงานสภาพเครื่องคือดีมากนะคะคันนี้รอยน็อตทุกตัวอยู่ครบสภาพเดิมนะคะรอยเม็ดแต้มสี QC เดิมโรงงานก็ยังมีให้เห็นนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวสภาพเดิมๆรอยเมคอาร์คมชัดสภาพเดิมโรงงาน คานหน้าเดิมๆนะคะคานหน้าน็อตทุกตัวสภาพเดิมทั้งหมดเลยนะคะแบตเตอรี่ปี 66 นะคะเพิ่งเปลี่ยนมาให้นะคะ ในส่วนแบตเตอรี่ได้เป็นปีใหม่ด้วยนะคะฝากระโปรงน็อตทุกตัวสภาพเดิมรอยเมคอาร์คนะคะรอยกลมเหรียญสภาพกลมกริบแบบนี้ สติกเกอร์เดิมโรงงานยังมีติดตั้งมาให้เห็นแบบนี้เลยนะคะนี่คันนี้สวยๆเนี่ย Toyota Corolla Altis เนี่ยตัวปี 2016 นะตัว 1.6G ราคา 349,000 บาทเท่านั้นนะคะมาพร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษแล้วก็ขับฟรี 90 วันด้วยนะผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นได้เป็นรถนะคะ ใหม่ๆ แบบนี้ไปวิ่งใช้งานนะคะถึกและทนต้องให้เขาเลยนะคะ Toyota Corolla Altis คันนี้สนใจโทรมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้ามาใหม่นั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ